Come and get it.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่อง Tonza Channel กับเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสุ่มปืนตู้ปืน legend ใหม่นะทุกคนที่เป็นปืนพกลองนะทุกคน แต่ถ้าผมได้มาผมก็จะพาทุกคนไปรีวิวนะครับ แต่ถ้าผมไม่ได้ผมก็จะสอนไปทำแบบวิธีการทำปืนระดับเทาแล้วก็สอนทำ perk Akimbo นะทุกคน ตอนนี้ ซี พี ผมก็มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยนะทุกคน ไปไปดูกันเลยนะทุกคนว่าผมจะเกลือไหม <laughs> เพราะตู้นี้ผมไม่ได้เน้นไปที่ตัวละครนะทุกคนผมจะเน้นไปที่ปืนนะทุกคนมา ผมยังไม่ได้สุ่มครั้งแรกทีนะทุกคนครั้งแรกเขาจะให้สุ่มฟรีนะทุกคนแต่ถ้าใครได้อะไรก็มาเม้นกันได้นะทุกคนสุ่มครั้งแรกสุ่มฟรีอ่ะ ไป สุ่มครั้งแรกได้อะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหได้ล่ม ล่มก็ สวยนะทุกคนแต่ไม่ขยับเอาขยับ ไปครั้งแรกเข้าเนื้อและสามสิบ ซี พี ได้อะไรได้อะไร โอ้โหจะไปเล่น บี อาร์ บ่นี่ มาทั้งล่มมาทั้งรถ อ้าวครั้งสองเข้าเนื้อหนักกว่าเดิมอีกแปดสิบห้า ปืนมาหน่อยดิปืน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  โอ้โหโดดร่มชัดๆเลย อย่าให้โดดร่มเหรอ โอ้โห รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรอบที่สี่เข้าเนื้อ ร้อยหกสิบ ซี พี ปืน ของ legend แต่มันไม่ใช่ปืนไง ได้เป็นชามห้อยปืนเป็นหัวกะโหลกมันทุกคน ก็เทยุได้อยู่ รอบที่ห้า สองร้อยห้าสิบ ซี พี ตอนนี้ผมก็เหลือเจ็ดร้อยสามสิบ ซี พี แล้วทุกคน รอบที่ห้า ปืน smoke เฉย โอ้โหรอบที่หกมาได้แล้วทุกคนผมก็ได้มาห้าอย่างทุกคนก็มี smoke แล้วก็ล่มนะทุกคน แล้วก็ wingsuit น่าจะให้ไปผมไปโดดร่มแน่เลยแหละแล้วก็รถอ่า บี อาร์ แล้วก็ชามห้อยปืนนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรได้อยู่เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการแบบ อ่าทำภารกิจปืนระดับเทาที่เป็นปืนอ่าจุดห้าศูนย์นะทุกคน ไปไปดูกันแต่ผมก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมก็จะไปบอกวิธีทำนะทุกคน ก็เรากดมาที่ไลน์ซีซั่นได้เลยนะทุกคน ก็มันอันแรกเลยนะทุกคน อย่างแรกนะทุกคน ก็ง่ายๆนะทุกคนห้า ฆ่าห้าคนโดยอาวุธระยะประชิด จะเป็นมีดหรือขวานก็ได้นะทุกคน ก็อันนี้เสร็จ ง่ายๆ ชิวๆ อันที่สองสังหารสิบคนด้วยปืนพกนะทุกคน ก็อันนี้ก็อ่า ก็ง่ายอยู่นะทุกคน เพราะว่าเราสาเราสามารถใช้ได้ทั้งอ่าปืนลูกโม่แล้วก็ ปืนแบบปืนพกรัวนะทุกคน แต่ใช้แบบปืนพก operator skill ไม่ได้ทุกคน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละ ผมรู้ ต่อไปอันที่สามก็ใช้เป็นอ่าฆ่าสิบคนด้วย perk เขียวก็คือ perk เข็มฉีดยาที่อยู่ในอ่าเขาเรียกว่ายังไง อยู่ในร้านค้าทุกคนที่เขาขาย สองพัน ซี นะทุกคน เอ่อ perk นี้ก็จะช่วยแบบเวลแบบเวลาเรายิงตัวเอ่อตัวฝั่งตรงข้ามได้เราก็จะได้แบบเลือดฟื้นฟูเข้ามาทุกคน ต่อไปนะทุกคน ก็ฆ่า ยี่สิบ คนด้วยปืน เจ สามห้าแปด นะทุกคนก็คือปืนลูกโม่นั่นแหละทุกคน โดยติดเลเซอร์อะไรก็ได้ ก็คือติดเลเซอร์อะไรก็ได้ทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าแต่งอื่นได้ไหมนะ แต่ผมไม่ได้ใส่เลย ผมใส่แค่เลเซอร์อย่างเดียว ต่อไปก็จะได้เอ่อฆ่าสามฆ่ายี่สิบคนด้วยปืน เจ สามห้าแปด ติดอุปกรณ์สามชิ้น ก็ฆ่ายี่สิบคนนะทุกคน ก็เหมือนภารกิจเมื่อกี้เลยแต่แค่ติดอุปกรณ์เพิ่มมาอีกสองชิ้น ต่อไปก็จะเป็นใช้ตาที่แบบ เวลาเราใช้มีดอะทุกคน แล้วก็ถ้าเราอ่าฟันหลังเขาก็จะได้ตานี้มานะทุกคน ก็ฆ่าสามคน ใช่ แล้วก็อันสุดท้ายที่ก่อนที่เราจะได้ เออไม่ใช่ก่อนที่เราจะได้ปืน เราก็ได้ปืนเลยนะ ถ้า เอ่อทำอันนี้เสร็จ ก็คือฆ่ายี่สิบคนด้วยปืนพกยิงหัว ยิงหัวนี่แหละของจริง ยิงโคตรยากเลยทุกคน แต่ ก็ประมาณสองสามเกมก็ได้แล้วทุกคน ง่ายๆ ต่อไปนะทุกคน พอได้ปืนมาแล้ว สิ่งต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยคือ perk Akimbo นะทุกคนที่ติดมากับปืนเลย ไปเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะคน แต่เนี่ยมันก็ คล้ายๆแบบที่เราทำเฟนเนตได้ทุกคน แต่ว่ามันจะลดมาสิบตัวก็คือการสังหารสามติดสามคนติดกันยี่สิบครั้งนะทุกคน โดยไม่ตายเลย ยี่สิบอ่าสังหารสามคนโดยไม่ตายเลยยี่สิบครั้งนะทุกคน ก็ก็ยังง่ายกว่าเฟนเนตนะทุกคน อ๋อก็ที่ผมแต่งก็จะเป็นลำกล้อง โอ ดับเบิลยู ซี นะทุกคน แล้วก็ใช้เป็น perk Akimbo แล้วก็เลเซอร์ก็ใช้เป็นอ่าจะเป็น อาร์ ที ซี นะทุกคน แล้วก็แม็กผมก็จะเอ้ยอ่าต้องเป็นแม็ก A Alternate Mag A นะทุกคน แล้วก็เลเซอร์ผมก็ใช้เอ่อไม่ใช่เลเซอร์นะทุกคน ผมพูดผิดขอโทษ ก็จะเป็นตัวที่แบบตัวลั่นไกอะทุกคน เนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวอัตราลั่นสองนะทุกคน ไม่ใช่อัตราลั่นสองดิ โอ้โห อะไรเนี่ย อัตราลั่นแล้วก็ความแม่นยำ แต่ว่าลดเอ่อความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะ เอ้ยเมื่อแบบยิงแบบไม่เล็งนะทุกคน แต่ก็แลกเปลี่ยนกันได้อยู่ หักล้างกันได้อยู่ ไปเดี๋ยวผมก็จะไป ให้ดู gameplay เลยนะทุกคนว่าปืนลูกโม่งนี้มันจะโหดขนาดไหน บอกเลยใครได้ปืนนี้มา เก็บเรียบอ่ะทุกคนเพราะปืนนี้ damage ถ้าได้ได้ปืนมาเดิมๆนะคนสองเม็ดก็ตายแล้วอ่ะทุกคนแล้วนี่ยิ่งใส่ perk Akimbo ไปด้วยโอ้โหสองข้างเม็ดเดียว แต่มันยิงไกลไม่ได้แค่นี้เหรอทุกคน ไป เดี๋ยวผมก็ จะพาไปดูเลยทุกคน ขอเปลี่ยนโหมดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ใช้เป็นด่านระยะใกล้นะทุกคน อ่า เราก็ต้องเล่นเป็นด่านระยะใกล้นะทุกคน เพราะว่าปืนนี้ยิงได้แต่ ระยะใกล้ระยะไกลยิงยากมากทุกคนแต่ถ้ามีเลส แต่ถ้ามีเลเซอร์ดีกว่านี้ก็อาจจะยิงไกลได้ดีนะทุกคน ไปไปดูกันเลยไปกัน ผมก็เอามาเป็นอ่า hardpoint ด่าน Nuketown นะคนผมจะโชว์ประสิทธิภาพปืนให้ดู แต่ตอนนี้ผมของแต่งยังไม่ครบก็ไม่อยากไปรีวิวใน rank สักเท่าไหร่เนี่ยทุกคนโคตรเท่เลยดูดิ แบบลั่นทีละสองเม็ดอะ โป้งดูชักแม็กโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะ ชักแม็กอย่างเฟี้ยวอะทุกคนก็ดูเอาเองอะโคตรเฟี้ยวอะอือ ต้องขนาดไหนอะอ๋อทำไมเพื่อนถือลูกโม่งได้น่ะ นี่ดูโคตรโคตรเท่อะอือเท่จัดจัด อ่ะให้ดูปืนก่อนนะทุกคนนี่นี่นี่ ดูตอน reload นะทุกคนโคตรเท่โอ้โห ปืนอย่างเฟี้ยว โอ้โดนสะกิด ดูดู อุ้ยไม่ตายไม่ไม่ใช่ไม่ตายผมยิงไม่โดนเองผมยิงกากเองเมื่อกี้ มามามา หุยปืนนี้โคตรดีเลยทุกคนดูดิ ตายอย่างง่ายอ่ะ เอาเขาก็มีเหมือนกัน ตู้เป็นเน็ตอ่ะเออตู้เป็นเน็ตได้อ่ะ เอาสับเกิดไปทุกคนเฮ้ยปืนนี้ดีจริงๆนี่ดูเม็ดเดียวตาย โอ้ผมยิงไม่โดนแป๊บนึง
โอ้โห ไม่ให้ไม่ให้ตั้งลำหน่อยหรือ
อ๋อเพื่อนหน้าก็เพื่อนก็น่าจะทำภารกิจได้แหละเอาปืนพกมาไล่หัวขนาดนั้น ไปไปไป ฟึบฟับ ปึ๊บไหนวะ โอ้โหลูกโม่ง แต่คนคนละปืนเฉย ก็ก็ล่อไปของตัวแล้ว มามาดิ ไอตอนที่ทำปืนอ่ะทุกคนมันไม่ค่อยยากหรอกมันไปยากตอนที่ทำ perk Akimbo แค่นั้นแหละ นี่ชุดเดียวหลับ นอนแอ่งแมงเลยชุดเดียวเท่านั้น ขอแค่ชุดเดียว โอ้โหชุดสองไกลเกิน มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นแหละแต่ว่ามันก็ยิงไม่โดนเฉยเลย ปา โอ้เฟเนต มาดิ ฟึบฟึบฟึบ โอ้เพื่อนรัด เพื่อนเอาไปหมดแล้ว ไปเน็ตเหรอ โอ้ยิงไม่โดนไม่ใช่มันแบบกระสุนมันกระจายทุกคนถ้าแบบเรากดค้างอ่ะ กระสุนมันจะกระจายนิดนึง ไปไปเข้าเลย
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
เพื่อนรัก เอ้ย ต้องแบบถ้าใกล้น่ะชุดเดียวตายชัวร์ๆเอาเพื่อนรัดอะไรเนี่ย มามาเม็ดเดียวตายนะ มามาโอ้เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวจุกแป๊บจุกแป๊บแหมฮะ ตายก็มาดิปืนอย่างโกง ปืนโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน ตาย
お前はもう死んでいる。何？
อุ๊ย โหอาซิมอฟ บ้าไปแล้ว ตาย ก็มาดิ แต่ตอนนี้ไปหาแป๊บ ไปเลย เพื่อนล้าหมดเลย ขอคิวหน่อย มา โอ้ ตายเลย ปืนใหม่ เอ จี อาร์ ห้าหก โอ้เพื่อนแย่งโอ้เพื่อนแย่ง โอ้เพื่อนแย่งหมดเลย ขอคิวหน่อย โอ้เพื่อน มาดิ ชุดเดียวตายทำไมหนอ มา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  ฟึบฟึบล้อหลอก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  ตายหมด นี่คือการล้อหลอก โอ้เพื่อนแย่ง เอาแล้ว
Hostiles have captured the hardpoint. Hunter killer drone
มาดิเป็นเน็ตแล้วไง ไม่ได้กลัวครับ โอ้ ไกลเกินโอ้โหปืนพกมาแล้ว
Enemy sentry gun has been
โหปืนพกเฉย ไอ้ที่กันด้วย เพื่อนยิงสวย เป็นเน็ตเหรอ เป็นเน็ตแล้วคิดว่าโก้เหรอแป๊บแป๊บ ตายหมด ไม่ได้โก้เลย เฮ้ยแต่ปืนนี้แบบดีจริงๆนะทุกคน เป็นปืนพกที่แรงมากอ่ะ โอ้ตาย ก็จบเกมแล้วทุกคน อุ้ยแต่ปืนนี้เป็นปืนที่แบบ อ่า ถ้าระยะแบบใกล้แบบใกล้มากๆระยะลูกซองทุกคน สวนกับลูกซองได้เลยอ่ะแบบชุดเดียวอ่ะ ปืนเขาดี เมื่อกี้ผมยังสวนกับเฟนเน็ตที่เออใส่ perk Akimbo ได้เลยทุกคน ปืนต้องดีขนาดไหนอะทุกคน คิดดูเอา รอรอรอ เอ จี อาร์ ห้าห้าหก เอ็ม วี พี อ่ะทุกคน ก็สามพันห้าผมก็ได้ประมาณ เอ่อยี่สิบกว่า kill ได้อยู่แหละ เออแต่ปืนนี้เป็นปืนที่ดีมากทุกคน ถ้าของแต่งครบบอกเลย โคตรโหด สู้กับลูกซองนี่เลยทุกคนแบบลูกซองดีๆอ่ะผมก็ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ kill นะคน ก็ใครอยากให้ผมทำอะไรหรือเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
You've been stuck in my head, and girl, I really wanna talk now. Chill at your place, but every day you will walk out. Uh, okay, cool, can we calm down? Anger inflates, slapped in the face with your palm. I don't know what to do when it's late and I'm tired, and you're on my mind. Take it.